สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Racing Master กันอีกเช่นเคยนะครับ ผม M4BILLS วันนี้เราก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกันนะครับ แล้วผมจะพามารีวิวเจ้ารถคันนี้กันเลยนะ Toyota Supra นั่นเองนะครับ เป็นรถที่เขาเอากลับมา rerun ให้เปิดกันอีกรอบนึงนะ แล้วเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการจูนรถและก็ skill ของเขากันนะ Toyota Supra RZ นะครับ ปี เก้าแปด นะ stat รถ เอส เอส นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ สามารถอัพได้สูงสุดที่ แปดร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ การอัปเกรดรถนะครับ ผมจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า นะ อี ซี ยู ศูนย์ นะครับ ยังไม่ได้มีสักเม็ดเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่ skill รถของเขากันนะ ในส่วนของคำอธิบาย skill รถนะครับ หนึ่งในเครื่องยนต์ที่คลาสสิกและโดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ การใช้เทคโนโลยีเทอร์โบคู่พร้อม supercharge แบบต่อเนื่องนะครับ โดยคำนึงถึงทั้งกำลัง เชิงเส้นนะครับ กำลังเครื่องยนต์และความเร็วสูงสุดพุ่งสูงนะครับ สามารถดูได้ ตัววัด boost ของเทอร์โบทั้งสองตัวได้แบบ real time ในเกมเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะ เออ อันนี้จะเป็นคำอธิบายของ skill ของเขานะครับ แต่มันไม่ได้บอกว่าเพิ่มความเร็วเท่าไหร่หรือความแรงลด drift ยังไงนะ เออ อันนี้เขาไม่ได้อธิบายไว้นะครับ เขาอธิบายเป็นแค่สามารถดูได้แบบ แบบ real time ตรงนี้นะครับ เวลาเราเล่นในเกมนะ เออ skill ของเขาก็ประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของวิธีการจูนรถกันนะครับ ของผมตอนนี้จะใช้เป็น สอง สาม สอง สาม สอง นั่นเองนะ ก็คือค่อนข้างจะเป็นยางแบบ แข็งนิดนึงนะสำหรับการ drift นะครับ ก็จะได้แบบเข้าโค้งได้ค่อนข้าง smooth นะ เออ อันนี้ก็ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะ มาดูที่ recommend กันนะครับ ดูที่ recommend นะ คนอื่นบางคนเขาอาจจะใช้เป็น สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง นั่นเองนะ คือเน้น เป็นยาง medium นะครับ แต่อันนี้ก็ กึ่ง soft กึ่ง hard นะ ก็คือจะ ไม่แข็งไปไม่อ่อนเกินไปนะ ก็จะทำให้ อ่าเข้าโค้งก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ เออ อันนี้ก็ ก็ลองใช้กันดูนะ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง อันนี้ก็เป็น แนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะใช้ประมาณนี้นะ เป็น ยางแบบ แข็งนะครับ จะสามารถ drift ได้ค่อนข้างจะ smooth นะครับ แต่อาจจะคุมรถยากนิดนึงนะ ก็ลองจูนกันนะครับ ว่าเราถนัดในแบบไหนนะ เดี๋ยวพามาดู Player Pick นะครับ เขาใช้กันแบบไหนนะ อ่ะ อย่างของผมนะ ที่ผมใช้นะครับ เขาจะใช้กันอยู่ประมาณเกือบ สองแสน เลยนะ เออ อันนี้น่าจะเป็น pick ที่คนเขาเลือกใช้กันมากสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะแบบดีกับการใช้งาน ที่สุดแล้วนะ เออ ก็ดูในส่วนของที่คนอื่นเขาเลือกใช้กันนะครับ ว่าเลือกใช้กันแบบไหนนะ อืม ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราชอบใช้แบบไหน บางคนก็เขาไม่ไม่จูนเลยก็มีนะครับ ที่ เจ็ดหมื่น เลยนะ อืม อย่างตัวนี้ก็ สองหมื่น นะครับ ก็ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราชอบแบบไหน ก็ลองจูนกันนะครับ ว่าสไตล์ไหนเหมาะกับเราที่สุดนะครับผม โอเค หลังจากที่เราพาไปดูวิธีการจูนรถแล้วก็ skill ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเก็บ rank กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ตามไปดูกันเลยนะครับ เฮ้ย เหมือนด่านนี้ <laughs> เหมือนจะไม่ค่อยคุ้นเลยนะ เออ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเค
它可是好莱坞常客，
ทางตรงทางตรง
《速度与激情》《极速六十秒》等电影中
เลี้ยว
都有它的身影。
ค่อนข้างโยน แต่ความเร็วน่าจะใช้ได้เลยนะ เออ อืม ด้านหลัง อี โว สาม อินเนล่า มา เทสระบบ
二G 级G T 的铸铁钢体自带强化的基础，改装过后，千匹马力说来就来。
ซูเปอร์ ฟังเสียงอย่างเร้า มัวแต่ดูหลัง เดี๋ยวชนนะครับ เนี่ยทางตรง โอ้โห เสียง โอ้
相信自己，我们能夺冠。
ด่านนี้ไม่ชินเลยอ่ะ อืม เออ ใช้ได้ใช้ได้ ต้องเลี้ยวเผื่อนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวรถมัน ถลาย
漂亮，
เออ
怪不得你是第一。
ความรู้สึกเหมือนมันจะโยนนิดนึงนะ คุม ไม่ค่อยอยู่นะครับ อืม แต่ก็ไม่ได้ถือว่ายากมากนะ ถือว่าโอเคเลยแหละ
你选择了最具观赏性的跑法。
นี่ ดีนะถนนด่านนี้ค่อนข้างจะ ว่างนิดนึงนะ เออ ก็เลยแบบไม่ชน ถ้าด่านแคบนี่น่าจะหม่งไปแล้ว ไปครับ ถ้า ทางตรงยาวนะ ฟังเสียง
它拥有五十三比四十七的重量分配，让你在弯道也能游刃有余。
มาด่านนี้บ้าง
驾驶着丰田Supra R A 八零，
จะไหวหรือไม่ อือ
有没有感觉到上个世纪黄金时代的激情？
หือรถเขาออกตัว เฮ้ย จะได้และกลางถึงไฟไหมเนี่ย เฮ้ย เลี้ยง เลี้ยงดิฟ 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 <laughs> เฮ้ย เอาเรื่อง ถือว่าดิฟสวย นะครับ ด้านหลังเราเป็น Volkswagen
我们距离胜利更近了。
จะไหวหรือไม่ ไหวหรือไม่ ตีโค้งครับ ตีโค้ง ไปกันต่อเลย ด้านหลังเป็น Volkswagen นะครับ เป็นรถใหม่นะ แจกฟรีด้วยครับแรงด้วยคันนี้
好厉害！一切都在你的计算之内。
เออเดี๋ยวเรา มีโอกาสเดี๋ยวเอามารีวิวกันบ้างนะ เออ อัพมาเยอะแล้วเหมือนกัน เออ แล้วมีอีเวนต์ของเขาด้วยคันนั้นนะ แต่ตอนนี้เราเอาเจ้า Supra ของเราก่อนนะ ไปเลย เออ
A 八零的外形
กินฝุ่นไปดี กินฝุ่นครับ
圆润但不失霸气，引领了一代风潮。
ลื่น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  ต้องเลี้ยวเผื่อนิดนึงนะ รู้สึกว่ารถมันจะค่อนข้างลื่นนะครับ เรียกว่าลื่นไหมก็แบบ เรียกว่าโยนดีกว่านะ เออ เวลาเลี้ยวแบบ รถมันค่อนข้างจะโยนนิดนึงนะ อ่ะ ตรงนี้ทางตรงยาว ดูว่าเขาจะได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะ
我们离胜利已经很近了。
สองสาม สองสี่ สองห้า สองห้า สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบครับ อู้ น่าจะได้เรื่อยๆเลยนะ เออ แต่รถ แต่ทางหมดก่อนนะ เออ ถือว่าโอเคเลย เนี่ยรถ class standard นะเนี่ยเออ
漂移失控时要及时反打方向，
เร็วใช้ได้เลย
不要慌乱。
มาครับ ฟังเสียงรถ อื้อหือ ด่านนี้ ด่านที่คุ้นเคย ไปครับ ออกตัวเลย อุ้ย แลมโบกินี่คุณขาดนะ รถใหม่ ดูเขาแรงมากเลย เราจะไหวหรือไม่
这速度太疯狂了，你真棒！
เออ ติดคม เราแซงไปก่อนแล้วนะครับ จังหวะนี้ ต้องระวังตรงนี้อย่าชน <laughs> รถคนข้างๆเรา เฉียดไปนิดเดียว
漂移角度太大时，立刻反打方向调整。
โอ้ย โยนเอาเรื่องนะเนี่ย ต้องระวังนะครับตรงนี้ มันโค้งค่อนข้างจะบีบนิดนึงนะ
保持这个速度，我们会成功的。
แต่เราใช้ เทคนิคการตีโค้งแทนนะครับ ไม่ต้องบิด ตรงนี้ถือว่าโอเค สวยงามครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวเจ้ารถ Toyota Supra คันนี้นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะ ใครที่เป็นสาย เจ ดี เอ็ม นี่น่าจะชอบเลยนะคันนี้ ใครที่อยากได้ก็รออดใจนิดนึงนะ สำหรับเซิร์ฟ ซี น่าจะอีกนานเลยนะ <laughs> เออ เพราะว่าในส่วนของเซิร์ฟ Japan ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะ เออ ตอนนี้ที่มีก็คือเป็นของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ที่เข้ามาเป็นรถที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ top tier ในณเวลานี้เลยนะ เพราะว่า stat ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับสาย class standard นะ อืม ลองเป็นลองแค่เจ้า Lamborghini Countach ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะ เออ เป็นลองแค่คันเดียวนะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของเจ้ารถ Supra คันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ